สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดนะคะ มาดูกันว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ความรักของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างในทีมโสด คนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะเดี๋ยวจิ๊บจะขึ้นหน้าไพ่ไว้ให้ด้วยหลายๆคนอยากรู้ว่าไพ่เป็นอย่างไรจะพยายามขึ้นให้ในทุกๆคลิปนะคะ ต่อไปนี้ มาดูภาพรวมกันก่อนนะชาวราศีสิงห์ว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง เดือนที่แล้วดูเหมือนชาวราศีสิงห์จะไปเจอกับใครบางคนที่ให้ระวังไว้ว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่หรือเปล่านะคะ หลายๆคนถ้าเจอแล้วโดนแล้วมาดูกันต่อว่าแล้วเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่ที่คุมเรื่องราวไว้ทั้งหมดก่อนเลยนะ เป็น The High Priestess เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเป็นความรักที่ปิดบังคราวที่แล้วก็ได้แบบนี้เหมือนกันนะคล้ายๆแบบนี้ ให้ระวังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไพ่ตัวตนเป็นไพ่5ถ้วย ซึ่งแปลว่าการเสียใจอยู่กับตัวเองจมกับความรัก รู้สึกแย่รู้สึกเสียใจอยู่กับตัวเองแม้ไม่ได้พูดกับใครแม้ไม่ได้บอกกับใคร แต่ว่ามันเสียใจอยู่ลึกๆในใจของตัวเอง เพราะว่ามันเป็นความรักที่ปิดบัง หรือเราอาจจะไม่สามารถบอกใครได้ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากเปิดเผยความรู้สึกอะไรเลย หรือมันเป็นการคบกันที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้ เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่นั่นเองนะคะ ยังคงอยู่ในช่วงภาวะแบบนี้อยู่นะ ชาวราศีสิงห์กุมภาพันธ์นี้น่าจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเกี่ยวกับความรักนะทีมโสด และไพ่บทสรุปเป็น Ace of Swords แล้วก็มีไพ่9ไม้เท้าไพ่4ไม้เท้าด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปน่าสนใจตรงที่มันเป็น Ace of Swords ก็คือการที่เราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวด้วยการไม่ยอมมีทิฐิ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้คุณจะเสียใจ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นความรักที่มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณเสียใจอยู่ตลอดเวลาดูเหมือนมีอุปสรรคปัญหาถึงขนาด9ไม้เท้า ทะเลาะกันละหองละแหงและความรักนี้ถ้าจะคบกันมันยังอีกไกลเหลือเกินเหมือนสี่ไม้เท้า เพราะฉะนั้นอาจเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ยอมแล้ว มันต้องเด็ดขาดแล้ว มันต้องมีทิฐิถ้าจะคบกันแล้ว คุณอยากจะแก้ไขปัญหาบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสด เป็นโสดแบบทุกข์ใจหน่อยตรงที่ว่าเจอใครบางคนแล้วรู้สึกดีกับเขา แต่ก็ไม่สามารถที่จะคบกันได้แบบเปิดเผยหรือปกติ ทำให้คุณรู้สึกเศร้าอยู่ในใจ เรียกได้ว่าคุณเศร้าอยู่ในใจคนเดียวเอาแบบนี้แล้วกันทั้งๆที่ยังไม่มีแฟน มันเป็นแค่เพิ่งเริ่มต้น และคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ คุณจะลุกขึ้นมามีทิฐิ แล้วก็ตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง โอเค มันอาจจะเศร้าแต่มันอาจจะดีก็ได้ ถ้าทำแบบนี้ และถ้าคุณเจอแบบนี้จริงๆในเดือนนี้บอกได้เลยคุณจะพบกับการทะเลาะกันละหองละแหงบ่อย เพราะมันมีไพ่เก้าไม้เท้าแปลว่าการทะเลาะกันละหองละแหงและคุณจะเสียใจอยู่ในใจ แต่คุณก็เริ่มที่จะไม่ยอม ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างแบบจริงจังนะคะ นี่คือคนโสดนะ แต่ว่าความรู้สึกเหมือนคนมีคู่เลยเนาะ แต่ไม่ได้มีคู่นะ เพราะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน โอเคปะอ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าคนที่เข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ไพ่ขึ้นไว้ให้แล้วนะ เป็นไพ่8ถ้วย เป็นไพ่ King of Cup คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด เป็นไพ่ Ace of Cup เป็นไพ่7เหรียญ เป็นไพ่4ไม้เท้ามาอีกแล้ว ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็น King of Cup มันบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่มีภาระ อยู่ในตัวเองเยอะ เขาเป็นคนที่เหมือนจะต้องรับผิดชอบอะไรมากมายพอสมควร แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะพยายามเก็บความหงุดหงิดเก็บอารมณ์ แต่จริงๆแล้วเขาเก็บไม่ได้นะ เพราะมันแสดงออกทางสีหน้า หรือทำให้คุณรู้สึกได้เสมอว่าเขาเริ่มจะไม่พอใจ หรือว่าหงุดหงิดอยู่ในใจอะไรบางอย่างแบบนี้ เขาเป็นคนลักษณะนี้ เขารอดูคุณว่าคุณจะทำยังไงต่อในเดือนนี้ แล้วเขาก็แสดงความรักความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจให้กับคุณเห็น แล้วเขาก็รู้ว่าความรักครั้งนี้มันยังต้องไปอีกยาวไกล แต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์เขาจะมีลักษณะเหมือนเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรัก เขาจะทำแบบนี้ เขามีลักษณะแบบนี้แล้วก็หงุดหงิดร่วมด้วย ไพ่ไม่ได้บอกเลยค่ะว่าเขาเป็นชาวราศีไหนทำงานอะไรไม่รู้เลย รู้แต่ว่าเขาจะพยายามแสดงความจริงใจกับคุณมากๆ แล้วก็เดินจากไปเฉยเลย แล้วก็ใส่ความหงุดหงิดมาให้คุณด้วย แล้วก็ทำเหมือนรอดูคุณว่าคุณจะเอายังไงต่อ ประมาณนี้ ถ้าคุณเจอคนลักษณะนี้นะ อ่ะ มันมาเพื่อให้คุณเสียใจชัดๆเลย อ่ะ แต่ก็ความรักเนาะ มันพูดอะไรไม่ได้ แล้วแต่ใครจะเลือกนะคะ งั้นมาดูต่อว่า แล้วตัวคุณเองถ้าอยากมีแฟนในเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีสิงห์ ควรจะทำอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ ไพ่ขึ้นมาให้ดูเลยนะ มีไพ่9ถ้วยนะ ไพ่ The Tower ในบทสรุป ไพ่ The Moon ไพ่ King of Swords King of Swords แล้วก็ไพ่9ดาบนะคะไพ่ The Tower เป็นบทสรุปบอกได้เลยว่าช่วงนี้จิตใจคุณทั้ง The Tower ทั้ง The Moon ทั้ง9ดาบมันบ่งบอกว่าคุณกำลังเสียใจ คุณกำลังทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนที่มีผลกับความจริงใจกับจิตใจของคุณสูง แล้วคุณก็รู้สึกด้วยว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นไปได้ยาก มันมองไม่ออกว่าจะคบกันได้ยังไง เพราะมันมี The Moon ด้วย 3 ใบนี้มันทำให้คุณ ไม่สามารถมีใครได้ในตอนนี้ คุณกำลังเศร้า คุณกำลังเสียใจกับใครบางคน คุณกำลังรู้สึกแย่ และแถมช่วงนี้ตัวตนของคุณมีอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์เสีย เพื่อนๆทั้งหลายเตรียมตัวนะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ไม่ปกติโดยที่อาจจะบอกหรือไม่บอกคุณ <laughs> ซึ่งเขาอาจจะมีอะไรอยู่ในใจ และก็เหวี่ยง <laughs> เพราะฉะนั้นนะ ชาวราศีสิงห์คะ ช่วงนี้คุณอารมณ์เสียมากๆเกี่ยวกับใครก็ตาม คือไพ่9ถ้วยเนี่ยที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดมันเป็นไพ่ของความมักมากทางเพศ เพราะฉะนั้นคุณหงุดหงิดกับพฤติกรรมแบบนี้ แล้วคุณรู้สึกแย่คุณรู้สึกเสียใจที่มีคนแบบนี้อยู่บนโลกนี้ หรือมีใครสักคนมาทำแบบนี้กับคุณ คุณรู้สึกแย่ที่แบบเฮ้ยมีคนอื่นอยู่แล้วมาจีบฉันทำไม แต่คุณก็เศร้าเสียใจไปด้วยในตัว บอกไม่ถูกเลยเอาสิ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคะชาวราศีสิงห์กำลังหงุดหงิดอย่างแรงและอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เอาแน่เอานอนไม่ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดูเหมือนจะเวียงเวียงไม่ชอบคนเจ้าชู้ขึ้นมากระทันหันไม่ต้องแปลกใจไปเจออะไรมาแน่ๆเลย โอเค เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ยังมีแฟนไม่ได้นะ คุณยังจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เลย รู้สึกแย่อยู่เลยนะคะ เอาเป็นว่าโสดต่อไปก่อน ถ้ารู้สึกว่าคนเหล่านั้นมันยังทำร้ายจิตใจเราอยู่โสดต่อไปค่ะ โสดแบบมีศักดิ์ศรีดีกว่าเนาะ โอเค มาดูกันต่อว่า ไพ่ ที่บ่งบอกว่าแล้วที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวของชาวราศีสิงห์ เขาชอบอะไรในตัวของชาวราศีสิงห์คะคนคนนั้นที่เข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ ไพ่บอกแบบนี้นะไพ่ขึ้นให้ด้วยนะไพ่บอกแบบนี้ว่าอะไพ่สามดาบคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดไพ่โสดไพ่เก้าเหรียญก็คือไพ่เก้าเหรียญนั่นเองนะไพ่โสดจิ๊บชอบเรียกมันว่าแบบนั้นไพ่ The Fool ไพ่หกดาบไพ่สองเหรียญสองเหรียญคือไพ่ของการแบ่งเวลาโลกสองใบจิ๊บชอบเรียกแบบนั้นโอเคมาดูกันค่ะคำทำนายก็คือว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณไพ่เท่าที่ดูมาเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวคุณเขาชอบนะที่คุณเป็นคนโสดแล้วก็มีความสุขจริงๆคุณเป็นคนโสดที่มีความสุขมากจนเขารู้สึกชอบ นะเราอยู่ได้แล้วเราก็โสดแบบมีความสุขเขาก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้จริงจังกับความรักมากมายนักคุณเป็นอิสระต่อตัวเองคุณเป็นคนที่สนุกขี้เล่นคุณไม่ผูกมัดกับใครอะไรทั้งนั้นเพราะคุณมีความสุขด้วยตัวของคุณเองได้แล้วเขาก็ชอบนะที่ทุกครั้ง ที่คุณเสียใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรหรืออาจจะเรื่องของเขาก็ตาม คุณก็จะทำเป็นไม่สนใจ เพราะฉันไม่ได้แคร์อะไรประมาณนี้คุณแสดงออกแบบนี้ แต่ว่าคุณก็ยังสามารถแบ่งเวลาในการที่จะคุยกับเขาบ้างทำอย่างอื่นไปบ้างได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาชอบถึงแม้เขาจะรู้ลึกๆในใจว่าจริงๆแล้วคุณก็เสียใจ แต่คุณก็ยังทำตัวให้มีความสุขได้ เขาก็เลยยิ่งหลงไหลคุณในตรงนี้เข้าไปใหญ่นะคะ คนเรามันมีเสน่ห์เนาะ เอาสิ แต่ว่าคุณก็จะรู้สึกเศร้าอยู่ในใจที่มาพบเจอเรื่องแบบนี้ ทำไมต้องมักมากทางเพศ ทำไมต้องมาเจ้าชู้อะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็จะแสดงออกด้วยความหงุดหงิด บางคนก็จะแสดงออกด้วยความเศร้าอยู่ในตัวเองแล้วไม่บอกกับใคร เอาเป็นว่าชาวราศีสิงห์คะ คุณอาจจะพบเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ทำใจนิ่งๆเอาไว้นะคะ รุ่นใหญ่ใจนิ่งขอให้ผ่านเวลานี้ไปได้นะคะ แล้วคุณอาจจะเจอคนที่ดีในเวลาที่ใช่มากกว่านี้ก็ได้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ